ฟาร่าคือหลานสาวของอาบิส และถูกอาบิสส่งมาอยู่กับเรา เพื่อจะแย่งชิงคริสตัลกลับไป ถูกลบความทรงจำให้เหลืออย่างเดียวคือภูเขาบลูอาย
อ๋อ ยา อ๋อ
พวกเราถูกกลุ่มรบของพาโลไล่ตามจับตัวกลับไป คนที่โผล่มาในตอนนั้น
จะมาขวานะเชอร์ซัต
อ้ออ้อ
ลิก
อ้อ อันตรายของโลกมันคืออะไร และคริสตัลมีพลังลับอะไรที่หยุดมันได้ พวกเราจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อหาคริสตัลให้ครบ อืม <laughs> ตอนเมืองหุ่นยนต์ตอนที่หนึ่ง เสื้อผ้าก็เตรียมครบแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่น้ำกับเสบียงอาหาร
เฮ้ยลิกทางนี้เตรียมพร้อมหมดแล้ว
ดี งั้นออกเดินทางกันเลย
ลิก จะต้องไปอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเราไม่หาคริสตัลให้ครบเจ็ดชิ้น โลกนี้ต้องเดือดร้อนแน่เลยล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวร้อนยังไงอ่ะ
ก็ พวกเราก็ต้องระหกระเหินกันอีกไงอ่ะ หาอะไรกันไม่เอานะ
<laughs> ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะเอาไว้หาคริสตัลที่เหลือครบแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ฮ่าดีจังเล
ดีจังเลย
ย เออดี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 เออใช่ดี
อืม
และรีบกลับมานะ
อืม
นี่ริกเรารีบไปกันได้แล้วริก
ตกลง เธอจะไปกับเราจริงเหรอ ฟาร่า
แน่นอนจ้ะริก ไม่ว่าจะมีอะไรฉันก็ไม่หวั่นหรอก
ฟาร่า เอาละงั้นก็ไปกันเลย โซรอน
ไปก่อนนะฝากดูแลบ้านด้วยแล้วกัน
ทุกคนเป็นเด็กดีนะ รอให้ฉันกลับมา
โชคดีนะ
โชคดีนะโชคดี
ริกเราจะไปไหนก่อนดีล่ะ
อืม นั่นน่ะสินะ ไปที่ใกล้ๆก่อนก็แล้วกัน
กว่าจะไปถึงนั่นน่ะ มันไกลแค่ไหนอะ
ดีลิสวิ่งสามวันก็ถึงแล้วถ้าไม่เจอพายุหมุนหรือว่าพวกโจรซะก่อนนะถึงแน่
ลิกเรารีบไปดีกว่านะ
อืม นั่นสินะ โซรอน เดินหน้าเต็มที่เลย
รับทราบ
หลับสนิททั้งสองคนเลยนะ อ๊ะ แย่แล้ว พายุหมุน อ๊ะ ริกตื่นแล้วพายุมา ทำไงดีล่ะ ริกรีบๆตื่นเร็วเข้า ริก
โอ้ยอิ่มแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว
โถ่เอ้ยอย่านอนขี้เซาสิตื่นเร็ว
อืม
จะนอนกินบ้านกินเมืองหรือยังไงกัน
ฮะเออคือ
ฮะอะไรกันน่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ทำไมต้องตวาดเสียงดังด้วยอะฮะ
ก็ดูนั่นซะก่อนสิจะกล้าหลับอีกไหม
ฮะเออ ให้เราดูอะไรกันเนี่ยฮะ ยายนั่นอะไรกันเนี่ย เออเอออิสรอนพายุหมุนลูกเริ่มเลยอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
ฉันรู้แล้วริกข้างบนมันอันตรายนะรีบลงมาข้างล่างก่อนเร็วเข้าลงมา
ตกลงยาย
ลอย
ย
ไม่นะต้องเจอแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
อะ
โซรอนนี่นายจงใจหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
เออฮะ
เฮ้ย
นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
อีกเดี๋ยวเดียวก็จะถึงเมืองที่มีคริสตัลนั่นแล้วนะไม่ต้องห่วงหรอก
โซรอน เมืองที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นเมืองหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ
เมืองหุ่นยนต์เหรอ ก็ช่วงก่อนสงครามที่นี่เนี่ยเป็นที่รวบรวมแหล่งผลิตหุ่นยนต์นะสินะพอหลังสงคราม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
อืม
ฮะริกมองเห็นเมืองแล้วล่ะ
อ๋อ นี่น่ะเหรอเมืองหุ่นยนต์ อ่ะระวังนะ
จ้ะ
โอ้ยเมื่อยชะมัดเลยอ่ะ
ท่าทางอย่างกับเมืองร้างเนี่ย คริสตัลมันอยู่ที่เมืองนี้จริงๆอะเหรอ
โซรอน รู้สึกยังไงบ้างอะ
ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
ถ้ามีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับคริสตัลก็คงจะดีหรอกนะ
ลิกตรงโน้นมีร้านอาหารด้วยไปหาอะไรกินกันก่อนเถอะ
ได้เลยถ้าท้องมันหิวแล้วก็หัวมันจะคิดอะไรไม่ออกนะ
เชิญเลยครับทุกท่าน
โอ้
โอ้ โอ้ตรงนี้เหรอทางเข้า
มีแต่หุ่นยนต์ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
เอ่อฮะโอ้ แก๊สโซลีนโซดาไอติมไร้สารตะกั่วแบตเตอรี่แซนด์วิช เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ
มันก็ไม่ใช่อาหารของคนยังไงแล้ว
เออคุณครับมีขนมปังหรือว่าข้าวบ้างไหมครับ
อะ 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 ตายแล้วคนคนนี่นะ
โอ้
อะไร
ฮะจริงเหรอคนเหรอ
คนจริงๆด้วย
ไม่ใช่คนมาเหรอเนี่ย เราทำไงดีอ่ะ
ก็บิดหนี อยู่ไม่ได้แล้ว
คน
หน่อยนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
ออกไปออกไปพ้นออกไปพ้นออกไปพ้น
ออกไปออกไปออกไป
คุณตำรวจคะรีบมาเถอะค่ะมีคนมีคนมาที่ร้านนะคะคุณตำรวจ
พวกเรา ยุ่งแล้ว รีบหนีกันก่อนเถอะเร็ว
แท็กซี่
เออคนนี่นะคนเหรอนี่โอ้ไม่เอา
ฮะ
ช่วยด้วยมีคนมาช่วยด้วยมีคนมา
ช่วยด้วยมีคนมาช่วยด้วย
หยุดนะทุกคนอย่าขยับที่นี่เป็นเขตห้ามคนเข้าหยุดนะ
ฮะ
เฮ้ยต้องรีบหนีแล้วล่ะ
จับพวกมันเอาไว้ให้หมดเลย
ฮะมันล้อมเราเอาไว้แล้วล่ะ ทางนี้
เร็ว
มันเข้าไปในซอยจับให้ได้อย่าให้มันหนีรอดนะ
โซรอนนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พวกนี้มันต่อต้านมนุษย์ไง
แล้วเราควรทำยังไงดี
ลิกยังไงก็รีบกลับไปที่อิลิสก่อนเถอะนะ
โอ้
เออ
แบบนี้กลับไปไม่ได้แน่ อืม เป็นรถถังรุ่นโบราณเก๋ากึกเลย
เอากลับไปสำรวจที่ tower กันดีกว่า
ฮะมันจะเอาอิริสไปแล้ว หยุดนะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆไว้ให้ฉันออกไปเองนะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นหุ่นยนต์ไม่ต้องห่วงหรอก สวัสดีครับทุกๆคน
เอ่อมีอะไร
วันนี้อากาศดีนะครับมีปัญหาอะไรกับรถถังของผมเลยครับ
อะไรนะรถถังคันนี้เป็นของนายเหรอ
ใช่แล้วครับผมทำงานอยู่ที่โรงงานซ่อมรถนะครับ
หน้าตาไม่เห็นคุ้นหมายเลขทะเบียนประชากรมีไหม
เลขทะเบียนประชากรเหรอครับเออเออเลขอะไรนะเดี๋ยวผมนึกดูก่อนเออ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 จำได้คุณคุณว่าเออ
ถ้าเป็นคนที่นี่ต้องมีเลขทะเบียน
ล็อกรีบไปเร็วสิ
แล้วการ์ดประจำตัวล่ะพลเมืองทุกคนต้องมีการ์ดติดตัวด้วย
เออนั่นน่ะสินะเอการ์ดมันอยู่ไหนนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนนะ
เอ้ย
เอไม่รู้ไปทำการ์ดหายซะที่ไหนแล้วล่ะครับท่านครับ
หายได้ไง
เอ้ย
เอ๊ะโอ้
เอ้ย
อยู่นั่นไงพวกมนุษย์จับตัวมันเร็ว
ครับ
จับได้เลย
อย่าอย่านะ
เฮ้ยหยุดนะ
ช่วยด้วย
มานี่อ่ะอย่า
เออเออเออ
นี่
เออเออ
อะไร
เอ๊ะอัพล็อกแล้วอัพ
เนี่ย
ฮะ
โอ้ยโอ้
ปล่อยนะปล่อยฉันปล่อยปล่อย
หยุดคิดจะหนีเหรอไม่รอดหรอก
แย่แล้วโซรอน
รีบหนีไปก่อนริก ไม่ต้องห่วงฉันนะหนีไป
โซรอน
เลิกขัดขืนได้แล้วถ้าขยับเรายิง
ขอโทษทีนะโซรอนฉันต้องกลับมารับนายแน่เลย
ริกรีบหนีไปสิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไรหรือเปล่าฟาร่า ฮะ โอ้ย
ทีนี้คงหมดปัญหาแล้วสินะ <laughs> แล้วทีนี้ก็อยู่ในนี้อย่างสงบนะ <laughs> ไปกันได้แล้ว <laughs> ไป
เอ๊ะ
ฮะ
ทำไมเขาถึงกลับไปล่ะ
แค่รอดมาได้ก็ดีแล้ว
เอ๊ะ
ฮะ
มาจากไหนกันล่ะเนี่ย
เออ
ยังไงก็ขอต้อนรับสู่สถานกักกันมนุษย์
สถานกักกันมนุษย์เหรอ
อืม
อ๋อนี่ต้องอยู่เฉพาะในนี้อย่างนั้นเหรอครับ
แล้วทำไมถึงมาที่นี่ล่ะคะ <laughs>
เออคือฉันหิวข้าวชะมัดเลย
คงไม่ได้แค่มาเที่ยวเฉยๆนะ
คือที่จริงอะเรามาตามหาของนะครับเคยได้ยินใครพูดถึงคริสตัลบ้างไหมครับ
อ๋อคริสตัลเหรอ
อืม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 
เออ
โถเอ้ยทำไมโชคร้ายแบบนี้นะ
ที่เนี่ยเป็นเมืองของพวกหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เป็นคนกำหนดทุกอย่าง คนมีหน้าที่ทำตามอ่ะ
ทำตามเหรอ คุณจังครู่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ
อืมเมื่อก่อนนี่นะที่นี่เป็นโรงงานดัดแปลงหุ่นยนต์ที่มีชื่อเสียงแต่พอสงครามเริ่มขึ้นที่นี่ก็เปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงระบบควบคุมหุ่นยนต์พังเสียหายหมดเลย แล้วจู่ๆก็มีหุ่นยนต์ที่ยังมีโปรแกรมหลงเหลืออยู่เกิดขึ้นมา มันมีชื่อว่าบิ๊กมาริโอ มันควบคุมหุ่นยนต์ทุกตัวตามแต่ใจและสร้างหุ่นยนต์ชนิดใหม่ให้เกิดขึ้นมา และแล้วเมืองนี้นะ ก็กลายเป็นเมืองหุ่นยนต์และให้พวกมนุษย์อยู่ใต้บังคับบัญชาโดยขังทุกคนเอาไว้ในนี้ทั้งหมดเลยล่ะนะ
เขาทำกันถึงขนาดนี้ แล้วทำไมเราไม่ต่อต้านล่ะคะ
นั่นสิครับหุ่นยนต์ก็คือหุ่นยนต์น่ะถ้าเราร่วมแรงกันแล้วก็ต้องมีทางชนะแน่เลย
ลิกป่านนี้โซลอนคงจะจามแย่แล้ว
พวกหุ่นยนต์ไม่มีความผิดแต่ปัญหาอยู่ที่เจ้าบิ๊กมาริโอที่เห็นพวกเขาเป็นหุ่นเชิดนะ
หุ่นยนต์ที่เป็นตัวการน่ะเหรอคะ
ใช่แล้ว มันเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นเหล็กกล้าขนาดใหญ่ไม่มีใครทำอะไรมันได้หรอก ไม่มีเลยสักคน
เอ้ย ไม่เอาไม่เอา
คนส่วนมากนะต่างหวาดกลัวแล้วพาครอบครัวย้ายออกจากเมืองนี้ไป และที่เหลืออยู่ก็คือคนที่มีความหวังว่าสักวันเมืองนี้จะกลับเป็นเมืองของมนุษย์นะ แต่ว่านะมันมีแต่วันนั้นก็มาไม่ถึงสักทีแต่นั่นนะพวกเราจึงอยู่ภายใต้อาณาของหุ่นยนต์เรื่อยมา ว่าไงได้เรื่องแล้วหรือยัง
ครับรูปทรงมันเก่ามากเลยครับทำจากเหล็กกล้าทรงพลังแบบพิเศษครับ
ดีถ้าทางจะใช้ได้งั้นรีบเอาไปดัดแปลงแล้วสร้างเป็นหุ่นยนต์ก็แล้วกัน
ฮะ
ได้เลยครับท่าน
อย่าอย่าอย่าทำแบบนั้นนะอีลิสน่ะเป็นรถถังที่สำคัญสำหรับพวกเรานะอย่า
พวกเรางั้นเหรอ นายยังคิดว่าพวกมนุษย์เป็นเพื่อนอีกเหรอเนี่ย นายหัดตาสว่างได้แล้วเป็นหุ่นยนต์จะเชื่อใจพวกมนุษย์ได้ไง
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน
พวกมนุษย์ไม่เหมือนหุ่นยนต์พวกนั้นอยู่ได้ด้วยความโลภเท่านั้นแหละ พวกเราเองก็เคยเป็นเครื่องมือพอหมดประโยชน์ก็โดนละทิ้งหมดความหมาย สงครามก็เกิดขึ้นเพราะความโลภของมนุษย์เช่นกันแล
ถูกแล้วล่ะครับนายเองก็เป็นหุ่นยนต์มาเป็นพวกเดียวกับเราเถอะนะ
ฉันเข้าใจที่พวกนายพูดแล้วล่ะแต่ว่าพวกมนุษย์ก็เป็นคนสร้างเราขึ้นมานะ
ความคิดโง่โง่ นายก็เป็นหุ่นยนต์ชั้นเลิศไม่ใช่เหรอถ้านายยอมตัดขาดพวกนั้นฉันจะเตรียมให้นายขึ้นทะเบียนเป็นพลเรือน ว่ายังไงล่ะไม่สนใจอยากมีชีวิตสนุกสนานอยากหุ่นยนต์หรือยังไง
ขอบคุณที่อุตส่าห์ชวนนะแต่ฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำมากกว่านี้
เพื่อมนุษย์อย่างนั้นเหรอโง่ชามัด
ยังไงเราก็ต้องไปช่วยโซรอน
ใช่
แต่เราไม่มีอีลิสแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
เอ๊ะริกนั่นแสงอะไร
จริงด้วยสิ
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮะ
ฮะ เข้าไปใน tower
ยังไงกันแน่นะหรือว่าที่นั่นจะมีเรื่อง
หรือว่าที่นั่นจะมีคริสตัล ถ้าจะไปที่ tower ฉันพาไปเอาไหม
ฮะ
อะ
มิกะ
ฉันรู้จักเส้นทางลับด้วย มาทางนี้สิ
ฮะ
เอ๊ะ
หืม
เออ
อุโมงค์นี้ไงล่ะถ้ามุดไปได้เรื่อยก็จะถึง tower ได้
นี่มันยอดมากเลยนะเนี่ยมิกะ
แต่ว่าต้องพยายามไปใกล้ๆ tower อย่าให้ใครเห็นล่ะ
ขอบคุณมากนะที่ช่วยบอกเรา
ฮะมาถึงใต้ tower แล้วล่ะ
ฮะ
ย่า ไอ้เหี้ย
เออ เออเออ
โทษทีนะหลับพักผ่อนให้สบายเถอะ ฟาร่าเธอถือนี่เอาไว้นะ
แต่ว่ามันใช้ยังไงล่ะ
ปลดล็อกออกแล้วก็ยิงได้เลย
เข้าใจแล้วจ้ะ
เอออิลิสนี่
ยึกยักยึกยัก
อ่าอีลิส
อ่ะ
เอ๊ะ
คนใช่ไหม
ใช่
อ่ะอ่ะเข้ามายังไงอ่ะ
มา
สู้ตายอ่ะ
นี่นี่
เอ้ย
จะ
เอ้ย
จอ
เอ้ย
อ่า
เฮ้ย
จัดการมันให้ได้
ฮะ
นี่ รุมมันเลย
เอาเลย
ตามมา ทางนี้ เดี๋ยวไปรุมมัน
ริก
มา
มาเลยมาสิ
รุมเลย
เริ่มเริ่ม
อ่า
นี่
อ๋อ
จับไว้ให้อยู่
เออเออ
ยอดมากเลยฟาร่า
เฮ้ย เก่งมากเลยฟาร่า
จิบใจหรอกนะ
อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปุ่มไหนนะเนี่ย
อย่าให้หนีไปได้ อะไร อย่าหนี
ขวางนะ
หยุด อ่ะอ่ะ หนีเถอะนะหนีแล้ว แล้วหนีทางนี้มาอีก แล้วไปทางไหน
นี่มาเฮ้ยฮะ
เออ
ฮะ
ท่านบิ๊กมาริโอ
มาริโอ
ท่านบิ๊กมาริโอ
บิ๊กมาริโอ
ฮะ มันมานี่แล้ว
ท่านบิ๊กมาริโอ ท่านบิ๊กมาริโอ
ฮะ
อ๋อ
เออ